มาแล้วนะครับ ตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้นะครับ ตามสไตล์มิสเตอร์ฮานวางบอลครับ มาวิเคราะห์กันที่การแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในคู่ของเบนฟิก้าพบกับทางเชลซี เข้ารอบมาแบบฟอร์มแรงทั้งคู่นะครับ แต่ว่าเบนฟิก้าทำได้ดีกว่าในรอบแบ่งกลุ่ม เชลซีเปลี่ยน แปด ตัวเกมก่อนอาจดูสดแต่ความต่อเนื่องอาจหาย เบนฟิก้านั้นชนะมา สอง นัดติดยิงรวม เจ็ด ประตูและไม่เสียเลยสักประตูครับ ก่อนหน้านั้นไม่ชนะมา สี่ เกมติด แต่ตอนนี้ความมั่นใจเริ่มกลับมาแล้วนะครับเชลซีเนี่ยหกเกมหลังชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง แต่เกมเดียวที่แพ้คือเจอบิ๊กทีมนั่นก็คือทางฟลาเมงโก head to head เจอกัน สาม ครั้งเบนฟิก้าแพ้หมดแต่เฉือนชนะแค่ลูกเดียวทุกเกม คืนนี้ตึงแน่นอนนะครับเบนฟิก้าเกมรับดีขึ้นทุกนัด ทรูบินในประตูเหนียวมากนะครับทางฝั่งของเชลซีขาดหอกตัวหลักอย่างนิโคลัสแจ็กสันวันนี้เลยขออยู่ทางฝั่งของเบนฟิก้าไม่แพ้ครับลุ้นเสมอหรือว่าเบียดชนะในช่วงท้ายเกมได้ด้วยนะครับวันนี้ขอทำนายสกอร์ไว้ก่อนที่เบนฟิก้าจะเสมอกับเชลซีในเวลาที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับถ้าชอบแนวการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้สามารถกดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ฮานวางบอลนะครับ